สวัสดีค่ะ นิชาพาทัวร์ค่ะ วันนี้นะคะ นิชาพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านดอนหลี่ค่ะตำบลหนองบัวแก้วอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ ท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีวันนี้ เราจะพาไปดูอะไร เดี๋ยวตามนิชามาเลยค่ะ
พอเดินเข้ามาก็จะเจอกลุ่มแม่ๆค่ะ นิชาก็อยู่กับแม่ๆนะคะ ซึ่งแม่ๆก็กำลังสาวไหมกันอยู่เลยนะคะ นี่เลยค่ะหนอนไหมที่เต็มตัวแล้ว เราก็จะนำมาสาวนะคะ สาวเอาเส้นไหมแล้วก็เราก็จะได้ดักแด้ด้วยค่ะ ที่แม่กำลังตักอยู่นั้นก็คือดักแด้นะคะ ที่เราจะนำไปประกอบอาหารด้วยค่ะ
สำหรับ
นิชาก็อยู่กับแม่ๆนะคะซึ่งแม่ๆก็
ตัวนี้นะคะคือ signature ของเราเลยผู้ผลิตตัวจริงค่ะนะคะ
กำลังสาวไหมกันอยู่เลยนะคะ
อันนี้คือผู้ผลิตตัวจริงของการผลิตเส้นไหมที่
นี่เลยค่ะหนอนไหมที่เต็มตัวแล้ว เราก็จะนำมาสาวนะคะ
นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มนำมาเป็นเสื้อผ้าสวยๆเนาะแม่เนาะ
สาวเอาเส้นไหมแล้วก็เราก็จะได้ดักแด้ด้วยค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะเขาคนนี้คือคนสำคัญนะคะหนอนไหมของเรานะคะ
ที่แม่กำลังตักอยู่นั้นก็คือดักแด้นะคะ ที่เราจะนำไปประกอบอาหารด้วยค่ะ
จากที่เลี้ยงมาเป็นตัวนะคะได้ตัวมาแล้วปุ๊บเขาก็จะชักใยนะน้องเขาตัวเจริญวัยเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ตัวนี้ เรียกว่ากระจอเป็นว่าจะ เอินว่ากระจอเนาะผู้กองเนาะจ้ะนะคะ แล้วน้องก็จะสร้าง อันนี้อะไรนะ สร้างรังนะคะเขาเรียกรังไหมนะคะ ตัวนี้เสร็จแล้วพอเขาสมบูรณ์ครบกี่วันนะคะ น้องก็จะสร้างตัวอยู่ในนี้กี่วัน3 วันก็จะเอาออกมาใส่หม้อนึ่ง แล้วก็ทำการสาวเมื่อได้เส้นไหมที่เราสาวแล้วนะคะ เราก็จะเอามาตีเกลียวเพื่อเอาไปทำในกระบวนการต่อไปนะคะ ในการทอผ้าของเรานะคะ อันนี้เอิญว่าข้ออีกอย่างค่ะเนี่ย สีนะคะเราก็จะเน้นโทนสีธรรมชาตินะคะ โดยช่างฝีมือที่เป็นคนโบราณโบราณค่ะนะคะ ก็ใครที่อยากดูงานหรือยังไม่เคยเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบน่าเรียนรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้จริง ๆนะคะ ที่ในอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรา ได้เนาะแม่เนาะถือว่าเป็นบุญมากเนาะแม่ที่เราได้มีศูนย์การเรียนรู้ศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ซึ่ง สมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็เนาะกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะได้มาสั่งไว้ค่ะให้คนชุมชนในท้องที่ท้องถิ่นของเฮาได้ เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาฝึกอาชีพนะคะแม่เนาะทุกอย่างเลยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นของที่มีคุณค่าในพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเรานะคะใบการันตีใบ cer นะคะ จากสถานที่ต่างๆ